และนี่คือเวลาที่เพื่อนของคุณอยากเล่นเกม เฮ้ย เล่นอะไรอยู่อะเล่นด้วยดิ อ๋อ เล่นไมน์คราฟอยู่อะแต่พอดีมันมีแค่หน้าจอเดียวอะทำไงได้อะเอามากูเล่นดิไอ้เพื่อนเลวนั่นจะไปไหนอะอ๋อ เดี๋ยวจะมาต่อทีวีให้ สิบนาทีต่อมา มึงมาเล่นได้แล้วว่าลองหน่อยดิ โอ้เฮ้ย มันก็ใช้ได้นะ ไหนลองเล่นหน่อย กดเข้ามับโอเคมับ ว้าว มันสุดยอดมากเลย ว้าว เอารอดิ รอดิ เร็ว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 กระดึงกระดึงงีบหนึ่งนิดนึงหนึ่งนิดนึงเซ็ตเอายัง เซ็ตหน่อเร็วเร็วเร็วเลยฮะ เฮ้ย มันเข้าได้ เฮ้ยไหนลองเล่นหน่อยสิ โอ้แต่มันแหลกมากเลยอะไม่เป็นไร แต่ก็เล่นได้อะเป็นไงล่ะ ชอบอะสิ โอเค ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆกับผม และอย่าลืม How to Play Game จะมีซีรีส์ในเร็วๆนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย